นายกำปั่นพานิชาพรนะฮะก็ทำธุรกิจเป็นผู้ค้าเคมีอุตสาหกรรม เป็นพี่ชายของหมออุ้ยนะฮะ วันนี้ก็ จะมาสู่ขอน้องไหมซึ่งเป็นลูกสาวของ คุณพ่อคุณพ่อวราวุธและคุณแม่เปรมฤดีนะฮะ อีกทั้งเป็นหลานสาวของคุณย่านะฮะ คุณย่าฉวีวรรณคำพานะฮะซึ่งคุณย่าเองก็เป็นผู้วางรากฐานความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้กับ ธุรกิจ ฟาร์มไก่อันนี้นะฮะอันนี้อีกทั้ง คุณย่าเองก็ยังเป็นผู้ให้ คุณูปการกับสังคมมากมาย ก็เป็นที่นับนับหน้าถือตาของทุกคนนะฮะ วันนี้นับเป็นเป็นเกียรติอย่างสูงที่คุณย่าให้โอกาสมาในวันนี้นะฮะผมขอเป็นตัวแทนของอฝ่ายเจ้าบ่าว มาสู่ขอ น้องไหมให้เป็นเจ้าสาวกับหมออุ้ยนะฮะ นะฮะก็ ถือ เลิกวันนี้ เลิกงามยามดีนะฮะ ผมได้นำขันหมาก และก็สินสอดทองมั่นตามที่ตกลงกันไว้มามอบให้ไม่ทราบว่า คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องไหมมีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็กราบสวัสดีนะคะฝ่ายเจ้าเจ้าบ่าวนะคะท่าน ทุกทุกท่านนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาสู่ขอน้องไหมนะคะ คือครอบครัวเราเป็นครอบครัวมีความสุขนะคะค่ะก็หมออุ้ยเป็นคนดีค่ะ เราก็รักเหมือนลูกเราคนหนึ่งนะคะ ลูกหลานคนหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่มาสู่ขอวันนี้หมอเป็นคนดีค่ะแล้วเราก็รักกันทุกคนนะคะก็ยินดีที่จะยกให้นะคะ ครอบครัวเราไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองครอบครัวด้วยนะครับ ขอบพระคุณ
อยู่กันด้วยความเข้าใจอยู่กันด้วยความรัก มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สิ่งใดที่ อยู่ด้วยกันทุกวันถ้าไม่เข้าใจกันก็พยายามเข้าใจกันต้องนึกถึงวันที่เรารัก คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังที่ใจปรารถนาทุกประการ นะลูกค่ะ
ขอบพระคุณคุณ
กราบเรียนนะครับคุณแม่ฉวีวรรณ คำพานะครับท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ผมและครอบครัวนะครับให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ ตลอดจน ทางคุณพ่อคุณแม่นะครับของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับญาติมิตรของเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกท่านนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านรองทิติรักษ์คำพา นะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีทุกท่านนะครับในเขตอำเภอศรีราชาที่มาร่วมในวันนี้ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผม พร้อมทั้ง ภรรยานะครับคุณสิริรดาคุณปลื้มนะครับวันนี้ก็มาใน ฐานะที่ที่จริงแล้วผมบอกว่าผมเหมือนก็เป็นลูกหลานของคุณแม่ฉวีวรรณเหมือนกัน นะครับก็วันนี้ทาง ทางผู้บ่าวสาวนะครับก็ได้ ถือว่าเป็น คู่ที่มีความเหมาะสมอย่างมากนะครับได้มีโอกาสมานะครับใน กับพิธีมงคลสมรสนะครับแล้วก็ได้ ไปเชิญผมด้วยตนเองเลยนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นะครับผมเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยต้องต้องเรียนว่านะครับว่ามีความผูกพันนะครับแล้วก็มีความคุ้นเคยกับทางคุณแม่ฉวีวรรณมานานนะครับวันนี้ ท่านสนธยาคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นะครับท่านติดภารกิจอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพร้อมกับคุณสุกุมลคุณปลื้มด้วยนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็วันนี้ผมเลยเป็นตัวแทนของทางครอบครัวคุณปลื้มด้วยนะครับที่มาแสดงความยินดีกับทางผู้บ่าวสาวที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง นะครับซึ่งผมเอง ก็มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับด้วยความรักด้วยความเข้าใจที่ทั้งคู่ได้มีให้แก่กันและกันมา มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ด้วยความ พร้อมนะครับทั้งความรู้ความสามารถนะครับหน้าที่การงาน นะครับของทั้งสองนะครับ เจ้าบ่าวก็เป็นนายแพทย์นะครับเป็นคุณหมอนะครับดังนั้นแล้วก็ทั้งคู่ก็มีความมั่นคงทั้งในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของธุรกิจการงานนะครับอันนี้คือพื้นฐานของการใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วนะครับด้วยความรักความเข้าใจและก็ความพร้อมในเรื่องของครอบครัว ก็จะสามารถทำให้ ทั้งสองนะครับได้เริ่มต้นครอบครัวได้อย่างมั่นคงแน่นอนนะครับผม ในฐานะที่เป็นรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่นพี่นะครับผ่านชีวิตการสมรสมาก่อนเนี่ยสามสิบปีเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับก็ คิดว่าทั้งสองได้มีความการเริ่มต้นที่เพียบพร้อมแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ นะครับก็ ฝากไว้เฉพาะในส่วนของการใช้ชีวิตสมรสนะครับการเป็นครอบครัวนั้นเราต้องเดินหน้าไปด้วยกันนะครับเราต้องมีความมั่นคงมีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะครับมีทั้งร่วมร่วมสุขแล้วก็มีทั้ง ร่วมทุกข์ร่วมแก้ไขปัญหาในภายภาคหน้าไปด้วยกันนะครับก็ขอให้ ได้เป็นคู่คิดที่ดีนะครับไปด้วยกันหากมีปัญหาอุปสรรคความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างก็ใจเย็นนะครับให้อภัยกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็ขอฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดนี้ผม และครอบครัวนะครับขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลนะครับพร้อมทั้งที่ทุกท่านให้ความเคารพนับถือนะครับได้โปรดประทานพร ให้ทั้งสองนะครับจงครองคู่กันด้วยความสุขด้วยความสำเร็จนะครับเป็นครอบครัวที่มีแต่ความรักมีแต่ความมั่นคงรักกันยั่งยืนยาวตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ